สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขามาดักหนูนะครับมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศวิวงามๆไปน้ำกันก่อนครับ <laughs> ย่างริมเขาเลยครับมื้อนี้ ก็ดักกับมื้อนี้เขาก็ใส่เป็นกับดักโมนิฟายแหละครับเนี่ย แต่ไม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับกับดักโมนิฟายครับ กับดักโมนิฟายสไตล์ลูกจ้างอิสระละครับเนี่ย กับโม้เองดักเองละครับเนี่ย ใส่เหยื่อข้าวโพดครับมื้อนี้กับเหยื่อฉีไต้เนี่ยก็ คือสิบ่หลายดอกครับเหยื่อฉีไต้เพราะว่าหลังจากหมายที่ผ่านมาก็เหยื่อฉีไต้มันเป็นหนูน้อยนะครับ หนูมันยังบ่ใหญ่ นะครับนี่ก็เป็นป่าหญ้าแบบนี้มันก็คงจะเป็นหนูพวกหนูคัวหนูน้อยครับเขาก็เลยที่ใส่เหยื่อข้าวโพดเป็นส่วนหลายครับแต่ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยก็คือเนี่ยครับ น้ำยา หกจี เขาครับเนี่ย ทุกเหยื่อที่เขาเสียบกับเขาจะฉีดตัวนี้ทุกครั้งครับ ไปครับไปลุยเบื้องหมายน้ำกันเลยครับมื้อเนี่ยว่าหมายเขาสิเป็นจังใดสิคือบ่ สิมีความหมานมาฝากพี่น้องเขาซ้ำใดไปลุ้นน้ำกันครับ เบื้องหมายงามๆไปน้ำกันเลยครับ ครับเอาที่ย้อนแสงเนี่ย ตัวกลับไปครับเข้าไม้กันเลย นี่ปลาทั่วแขกครับอีกจักน้อยนี่ทั่ว เป็นหน่วยดำแล้วเก็บไปแล้วนี่หนูนี่คักเลยครับเนี่ย หมดแล้วครับเขาก็จะขึ้นไปพุ่นแล้วครับไป มึงหมายเลยครับ เป็นหนูน้อยอีหลีครับเนี่ยเป็นทางอ่อนร้อนมาครับเบิ่งสังเกตทาง ทางก็ดีอยู่ครับมื้อนี้ หมายแรกหลังแรกของเขาเนี่ยครับไว้ใส่ไว้นี่แหละ ครับเสร็จไปหลังแรกครับ ครับการดักกับพี่น้องถ้าบ่เข้าใจนี่ครับให้เฮาหันอันนี้เด้อขึ้นมาเนี่ยมันสิมีเหล็กตัวนี้ถ้าเฮาหันทางนี้ขึ้นมาจังซี่มันดึงบ่ขึ้นเด้อครับเนี่ย ผู้ลางคนห่างบ่เป็นครับเนี่ยเอาเอาเอาตัวทับนี่ขึ้นจังซี่มันดึงบ่ขึ้นครับ เราต้องปิ้นลายนี่เนี่ยครับหาเอาตัวนี้มันขึ้นทางเทิงเนี่ยสังเกตเหล็กตัวนี้ครับสำหรับท่านที่ ห่างไม้นะครับที่หัดดักไม้นะครับมือไม้ครับสำหรับมือเก่าแล้วก็ถือว่าทบทวนความรู้ไปครับ เสียบอีกหลังนึงเขาก็ ปิดทั้งหลังไว้เนี่ยครับให้หนูมันเข้ามาทั้งหน้าทั้งหลังอย่าให้หนูมันเข้า เสร็จอีกหลังนึงครับ นี่ครับประมาณนี้ละ ครับเสร็จอีกหลังนึงครับ ครับ เห็ดปิดไว้ประมาณนี้แหละครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลง ก่อนสิค่ำครับ เขาก็หัวก็ใส่กลับได้สี่หาหลังนี่แหละครับ จังไรก็มาลุ้นน้ำกันตอนยามผลเนาะครับเนาะบัดเนี่ย ตอนนี้ก็เบิ่งวิวงามๆไปก่อนครับ ได้เวลามายามกลับเฮาแล้วครับก็ทุ่มครึ่งกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วครับตอนนี้ก็ได้ ฝนก็ส่งโปรยๆลงเม็ดแล้วครับจักสิเป็นจังใดดอกเฮาก็ เลยมายามก่อน ค่าฝนตกเฮาสิบ่ได้ยามครับ ไปครับรุ่นน้ำกันเลยครับ เบื้องหลังนี่เฮาเลยครับ ผมเห็นลั่นนะครับบางหันนะ <laughs> แต่ว่าจักสิตัวใหญ่ตัวน้อยมารุ่นน้ำกันนะครับ อืมก็โหด อืม ห่างไว้ต่อแล้วครับมองเก้านี่ละเอาบ่ได้ง่ายหรอกครับ นี่ครับก็ถือว่าตัวงามอยู่ครับเราเอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ แต้มแรกของเขาสำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ถือว่าตัวงามนะครับ อีกหลังนึงแหละครับ หางไว้คือเก่าแล้วครับ แต้มนี้ก็งามอีกเอ้าหลุดมือ <laughs> นะครับแต้มนี้ก็งามอีกคือเก่าแล้วครับรุ่นเดียวกันเลย อืมเห็นแต่ข้าวโพดครับเอาข้าวโพดก่อน เนี่ยครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวละ อืม หางมันมองเก้าครับ นี่ละ ปลูกไว้จักหน่อย แต้มนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับนะแต้มนี้ก็แต้มใหญ่ แต้มที่สามเขาก็แต้มใหญ่เลยครับ ใส่ไว้เนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ตัวนี้ก็ใส่งามอีกแล้วครับ อืม เต็มนี่ก็ รุ่นเดียวกันอีกแล้วครับ มีบางท่านถาม รอบแรกผมสิบ่ฉีดน้ำยาด้วยครับแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ยามรอบเดียวละครับ เพราะว่าฝนตกครับ ก็งามอยู่ครับ ครับสังเกตจากใบไม้เปียกๆนะครับฝนเริ่มตกแล้วครับ ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้ยามอีกรอบนึงแต่ว่าน่าจะบ่รอดครับมื้อนี้ครับ ถ้าจังใดถ้าฝนตกเขาก็มาลุ้นกันมื้อเช้ากันละครับ มาเบิ่งผลงานของเขาครับไปยามมาวังหันนี่แหละครับ ก็ได้หาแต้มครับมันมีแต้มใหญ่อยู่แต้มหนึ่งแหละครับนะมีแต้มใหญ่ตรงนี้ก็เป็นหนูพุกครับหนูรุ่นๆเลยครับ นี่ของผมแล้วก็ของทีมงานนี่ครับเนี่ยของทีมงานก็ได้สี่แต้มครับนี่แต้มใหญ่ครับแต้มนี่แต้มใหญ่ แล้วก็แต้มนี้แล้วก็แต้มรองลงมาเป็น สี่แต้มครับ แต่อีกของพันใหญ่นั่นเพิ่นบ่ทันได้มาครับ เพิ่นก็พยายามอยู่จังใดก็ถ้ามาทันก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งก็สิเป็นมื้อเช้าพุ่นละครับรอสรุปพร้อมกันทีเดียวรอด อันนี้ก็ของผมสองคนละครับ ของทีมงาน แล้วเขาก็สิเฮ็ดกินละครับของผมก็สิเฮ็ดกินสองตัวนั่นก็สิเฮ็ดกินสองตัวกันละครับจังใดก็ไปคั่วหนู กินน้ำกันครับเพราะว่าเบิ่งบรรยากาศแล้วพี่น้องเนี่ยเบิ่งบรรยากาศทั้งนอกครับ ฝนตกครับทั้งนอกเฮาฝนตกก็คือสิยามอีกบ่ได้ดอกก็สิได้แค่รอบเดียวนี่แหละจังใดก็ ติดตามรุ่นน้ำกันมื้อเช้าเนาะครับเนาะบัดเนี่ย เอาละครับไปไป ขัวหนูกินน้ำกันแซ่บๆครับบัดเนี่ย ครับเฮาก็สิมาล้นแล้วก็สิขัวกันละครับบัดเนี่ย ลงมือกันแล้วครับ ทางนั้นพันใหญ่กำลังคั่ว เบิ่งขั้นตอนการ คั่วเลยครับ มาเปิดแก๊สบ่เลยเนี่ย โอ้ยแก๊สบ่เปิดเนาะ แก๊สบ่เปิดมันก็บ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งขั้นตอนการคั่วหนูกันนะครับบัดนี้ โดยเชฟพันใหญ่คือเก่าล่ะครับมื้อนี้ เชฟพันใหญ่เป็นผู้ลงมือ ถ่ายทำโดยลูกจ้างอิสระว่าสัตว์เด้ อนุพันธ์ <laughs> ว่าหัวลอยเฮ้ๆๆจังได้
โอ้ยไทโด่งนั่งให้กำลังใจเออนอนให้กำลังใจ
ไปดงนอนถ่ายกินอย่างเดียวก็พันออด
ไทโด่งเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น
ก็ลอกหนังซอยอยู่นี่
โอ้พันออบ ลอกดัง
ทำลอกหนัง
โอ้
เดี๋ยวรถ
โอ้เบ้ยมีหยังขวมหมดอย่างเดียวอันว่าตอนนี้
มันยันหมูเนาะ
โอ้แต่หนูกับมันคักหรอ ใส่น้ำมันพืชอีกมันคักกว่าเก่าอีก ว่าคัน คันแห้งกับผ่อนได้เด้อไฟเฮา
ใส่พริก ใส่เบิดเลยมื้อ
หือ
พริกแกงใส่เบิดเลยมื้อ
ติ
มันแสดงใส่เบิดเลยมื้อนั้นมันบ่เผ็ดไหม
ว่า ติเอาก็แล้วแต่เชฟที่จัดการแล้วเนาะ เชฟที่เฮ็ด หลายเฮ็ดหน่อยก็เรื่องของเชฟแล้ว มันฮ้อนหลายเฮาก็ผ่อนแก๊สลงฮ้อนบ่
บ่
บ่เป็นหยังบ่
ไม่นั่นไม่นั่นหนูจะโตหนูสี่โตสิ
มื้อนั้นก็สี่โตมื้อนี้ก็สี่โตคือเก่าถืกผู้ละโตคือเก่าล่ะ
ไม่ไม่นี่ก็สี่สิ
สี่คนก็สี่โตคือเก่า
ดูกินแล้วกิน
การขัวหนูแบบสูตรพรานใหญ่ครับ อยู่บ้านบ่เคยเฮ็ดกับข้าวจักเที่ยซั่น มานี่มาเฮ็ดกับข้าว เป็นพรานต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างไหม
เห็นว่าก็ต้มมาม่ากับต้มไข่กินนี่เด้อ
โอ้มื้อนี้สงหลายอะเนาะมันตัวใหญ่บ่ฮะ
อืม
มื้อนี้
นี่ทรงตัวใหญ่เลยนี่
มื้อนี้สงหลายนะมื้อนั้นมันตัวบ่ใหญ่มื้อ มื้อนี้โอ้สงเข้าท่าแท้ จวดแท้มื้อนี้
ที่มันดี มีการดีด้วย
เดี๋ยวนี้ละก่อน
เดี๋ยวจักหน่อยก็จัดการใส่ผักใส่หญ้าก็ ลุยกันตั่ว
ไม่เห็นสิ
เดี๋ยวก่อน
โอ้มะเขือกรอบพุ่นเด้อน่ะ รับประกันโดยไทดงว่ากรอบแท้บ่คืน บ่อยากยำกรอบๆอยู่บ่อันมะเขือน่ะ <laughs> เป็นรายการอิหยังน่ะ รสดีติเนี่ย
เห็น
โอ้รสดีครับใส่รสดีแล้ว ใส่หลายๆมันสิดีโพดเด้อ เอาเอาแบบพอดีเด้ออย่าเอาดีโพด
พอดีพอดีเนาะ
เอาพอดีพอดีน่ะ ดีโพดบ่ปานใดเด้อ
น้ำจะแห้งแล้วผม
โอ้มื้อนี้แหมสุดยอดอีหลีมื้อนี้
น้ำใส่น้ำไหล
นี่อิหยังเนี่ยผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แค่พอดีแค่พอดีเนี่ยเอาใส่แค่พอดีเนี่ย ใส่แค่พอดี
บ่บ่เอาแซ่บหลายดอกเอาแซ่บพอดีแหละสุดยอดแล้วโอ้มื้อนี้สุดยอดเลย
น้ำแห้งแล้ววะ
ใส่กะเพราเราก็ใส่น้ำอีกก็ได้
หึใส่กี่เตะ
แล้วแต่จะเอาแบบใดก็เอา แห้งๆถ้าอยากซดน้ำโกกๆมันนั่นล่ะ หรือว่าคือล่องคอแทะหรือว่าเด้อ <laughs> ว่าแน่นอนเด้อคนเฮา ลางเทื่อ เห็นแต่ไทดงเหรอสด โอ้คักแล้วครับมื้อนี้ โอ้สุดยอดเลยครับมื้อนี้ ไปตักเสิร์ฟไปครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับบ่น่ะขัวหนูเฮาก็สุกแล้วล่ะ
หวานพุ่นให้อยู่เพื่อน
บ่เออ
หน่อเขาไปส่ง
คำแรกต้องสดคำใหญ่ๆ นะครับ สดคำใหญ่ๆ ต้องเป่าก่อนนะมาเป่า <laughs> คายบ่ทันเด้อ
หอนแล้ว
อืม
เด็ดแล้ว
ว่าฝีมือบ่ตกเลยเนาะ
รสชาติเขา
บุเรื่องเก่าให้เดียว เที่ยวว่าตกในบุเรื่องเก่าแค่เดียว
บ่ อืมอยู่ซ้ำนี่ล่ะแม่นบ่ สูงสุดแล้ว หมักแตงอันนี้ กากไก่ คน บ่ เสีย
บ่มันเบื่อกัน
กับบ้านเก่าเนาะ
อืม
คนเนาะ
เครื่องปรุงนี่อย่างเดียวกันหมดทุกอย่าง เฮ็ด กับเมียเฮ็ดนี่คนละเรื่องเลยรสชาติ
แม่นเนาะมันย่องเมียซื่อบ่เดี๋ยวนี้
อืม
บ่
นอนเนื้อของ
อืม ยังรู้มันจะขอให้บ่แซ่บแบบว่า
เขายังว่า การกินเหล้าเนี่ยเวลาไปกินเหล้ากับหมู่เนี่ยเขาให้เว้าเรื่องหยัง เขาเว้าเรื่องเมียเด้แม่นบ่ ไปกินเหล้ากับหมู่เนี่ยต้องเว้าเรื่องเมีย
อืม
ต้องย่องเมีย
อืม
เมียงามที่สุดแม่นบ่เมียน่ารักที่สุด
บ่แม่นครับ
เมียงามเลิศในปฐพี บ่มีผู้ใดงามเท่าเมีย ต้องเป็นแบบนี้เด้
อืม
คันผู้ใดมีขัดคอคันผู้ใดเขาบ่เชื่อก็ต้องเถียงแบบว่า คอขาดเลย จั่งใดเมียก็ต้องเลิศในปฐพีคือเก่าก็ต้องเถียงแบบนี้เลยเด้
ผู้ใด
แน่นอนพาน
ผู้ใดผู้ใดนอกก่อนผู้ใดมีได้เมียกี่ไร่
อืม เรื่องพานเนี่ยสมมติว่าไปกินเหล้ากับหมู่เนี่ยยามสิกลับบ้านเนี่ย โอ้ยขึ้นไป สวยๆนี่เมียให้เลยนะแก้แกกมาเนอะ ไปหยังมามาสวยแท้จนป่านนี้จังมาไปเฮ็ดหยังอยู่ไสเงินวะ
อืม
เขาก็ว่าเด้อหยัง โอ้ยก็ย้อนไปน้ำไทดงนั่นละไปน้ำอิสระละเตี้ย มันเถียงข่อยว่าเจ้าผู้ให้เดี๋ยวเนี่ย <laughs> เงินว่าล่ะ ข่อยคุ้มเถียงกับมันอยู่เนี่ยว่าสิมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้วเนี่ยเถียงกันบ่ลงเลยข่อยก็บ่ยอมแล้วน่ะข่อยก็ว่าเจ้าล่ะงามที่สุดในปฏิภีนั่นเด้อ
นั่งเถียงกันซอดแจ้งซื่อๆเลย
อืม ข่อยเถียงจนชนะมันเนี่ยตอนเนี่ยชนะแล้วข่อยก็มาเนี่ยว่าเนี่ยจนมันยอมรับว่าเจ้านี่งามที่สุดในปฏิภีแล้วดีที่สุดแล้ว เขาสั่นข่อยบ่ยอมมาได้เนี่ยสองคืนกับสองคืนเนี่ยคุณเดาเป็นวะ
อืม
<laughs> แบบนี้แล้ว เมื่อหน้าเขาก็ให้ไปกินอีกคือเอามันวะ
เอาจะไปมาเหรอ
<laughs> แม่นบ่
เอาจะไปมาอีก
เออ
เมียข่อยต้องเลิศ เมียข่อยต้องดี ผู้ใดสิมาว่าเมียข่อยข่อยต้องเถียงให้ใจขาด เอาคอเป็นประกันเลย ตัว คนหักเมียเขาต้องเทิดชูเมียแบบนี้ บ่แม่นที่ไปย่องแต่เมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่ได้มันต้องย่องหลายกว่านี้ จำไว้ เอาไว้ใส่ <laughs> แม่นบ่ล่ะพาน
เคยหย่องจ้ะเนี่ย ให้ขอตัวเมียถามเนาะ มันแซ่บบ่แซ่บบ่เนี่ยมันอหย่างนี้
เดี๋ยว ว้าย จบแล้ว ว่ามันย่องอยู่เนาะ
บ่น่าวะ
ส่วนเนี่ย รับหลัง
เคยบ่เคยหย่อง
รับหลังกันย่องโยนบ่
อืม
โอ้นี่เป็นคือเฮาว่าเด้อเถียงคอขาดเนาะย้ำนั่นเห็นบ่
เอาเฮ็ดให้กินหมด ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่ต้องให้ปรุงเขาปรุงมาให้แล้วเลยแล้ว เออสุดเลย เราก็ถามเนาะ มันแซ่บหรือบ่แซ่บ
กินแล้ว กินข้าวแล้วก็นอนตัวบ่เนี่ยเห็นบ่ เอาละครับพี่น้องเราก็กินข้าวมาหลายแล้วล่ะโดนเติมแล้ว คุยกันไปตามภาษาเรื่องเล่าวของทีมงานล่ะครับ แต่จังใดก็อย่าลืมฝากติดตามฝาก subscribe ให้ทีมงานลูกจ้างอิสระในเด้อครับช่วงนี้ สายล่าก็รู้สึกว่าจะเฮ็ดคลิปออกมา ยากๆแน่ล่ะครับช่วงเนี้ย พยายามเฮ็ดคลิปให้มันเซฟที่สุดแล้วครับบ่ให้มันมีการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ค่อนข้างที่จะรุนแรงครับสำหรับยูทูบเบอร์สายล่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านละครับ แล้วครับหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็จะหลับนอนกัน นอนหลับพักผ่อน อย่างใดก็พบพ้อกันมื้อเช้าเนาะครับ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม พ้อกันมื้อเช้าตอนยามหนูครับผม อืม เสียกตึงเป๊ะเลยครับ อืม อืม มีแต้มครับ อืมครับเหนียวอาดลาดเลยครับตัวเนี้ย